ทำสิ่งนี้ ห้า นาทีก่อนนอนทำให้รวยไวขึ้นแบบทวีคูณนะคะ สวัสดีค่ะ ครูอ้อออร่าจาก Happy Slen วันนี้จะพูดถึงทำสิ่งนี้ ห้า นาทีก่อนนอนนะคะ จะทำให้คุณรวยขึ้นแบบทวีคูณนะคะ อย่างแรกเลยคือขอบคุณสิ่งดีๆที่คุณได้รับในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอาหารอร่อย หรือว่ามีคนโบกรถให้ หรืออะไรก็ตามที่คุณได้รับสิ่งดีๆในวันนี้ ให้คุณขอบคุณจินตนาการ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ แล้วมันจะดึงดูดทำให้สิ่งที่คุณอยากขอบคุณเข้ามาเรื่อยๆนะ คือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ และอย่างที่สองคือจินตนาจินตนาการภาพความมั่งคั่งที่เราต้องการนะคะ โดยที่แบบเบาสบายนะ ไม่ใช่หนักหรือกังวลนะคะ ไม่ใช่จินตนาการแล้วแบบมันจะเป็นไปได้หรือว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะ มันจะมาจากทางไหนวะ อันนี้คือจินตนาการแบบผสมสารความกังวลมันจะไม่ได้รับ แต่เมื่อไหร่ที่จินตนาการด้วยความว่า เฮ้ย มันจะดีขนาดไหนนะ ถ้าวันเนี้ย เรามีเงินเข้าบัญชีวันละแสน วันละสองแสน สามแสน มันจะดีขนาดไหนนะ ถ้าคุณจินตนาการด้วยความรู้สึกเบาสบาย แล้วก็หลับไปกับภาพนั้นเลยนะคะ ยังไงภาพนั้นมันจะเกิดขึ้นกับอนาคตของคุณอย่างแน่นอน มันไม่ใช่ความเชื่อ มันคือกฎโอเคไหมอ่ะ ถ้าใครชอบเทคนิคการรวยง่ายๆแบบนี้นะคะ ครูอ้อมีสอนไว้ในคอร์สมนุษย์เนรมิตพิชิต สิบ ล้านนะคะ เป็นคอร์สที่ครูอ้อใช้จริงนะคะ เป็นเทคนิคที่ครูอ้อใช้แล้วทำให้จากเงิน สองร้อย มาเป็น สิบ ล้านได้ภายในเวลา หนึ่ง ปีนะคะ และเป็นเทคนิคที่ครูอ้อสอน เอส วี ไอ พี ทุกคนนะ และทำให้ผลลัพธ์เขาแบบว่าพลิกฝ่ามือเลยนะคะ จากคนที่ไม่มีกลายเป็นคนที่ เอ่อ คนที่เงินไม่เข้า สี่ถึงห้า เดือน พอใช้เทคนิคนี้นะ คุยกันวันแรกนะคะ เงินเขาเข้ามา สองหมื่น บาทเลยทันทีนะคะ อ่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักมาได้นะ เป็นคอร์สที่ราคาเต็มนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท ลงวันนี้จะได้ราคาพิเศษสุดๆนะคะ เพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ แอท อ้อออร่า เพจ YouTube ที่ต่อชื่อว่า Happy Slen เหมือนกันหมดเลยค่ะ ชอบช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ